สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่แร่วัดเซิร์สำราญอีกหนึ่งรุ่นครับ ก็คือพระปิดตาครับโอ้โหทางเมืองชลบุรีเนี่ยต้องพระปิดตาขึ้นชื่อเรื่องลือมากนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญสำหรับพระปิดตาเนี่ยจำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วยนะครับ มีประมาณ 3 รุ่นเท่านั้นเองเกี่ยวกับพระปิดตานะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นปิดตาน่าจะเป็นรุ่นหลักของหลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการจัดสร้างก่อนนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับ พระปิดตาหลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญเนี่ย นะครับ ในหนังสือบันทึกเนี่ยนะครับ นี่พระปิดตานะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2535 นะครับ คณะศิษยานุศิษย์ครับ ได้ขออนุญาตสร้างเหรียญรูปไข่ เป็นเหรียญชนิดทองคำเงิน เงินลงยาทองแดง และพระผงปิดตาครับจำนวน 5,000 องค์ครับจำนวน 5,000 องค์นะจำนวนการสร้างปิดตารุ่นนี้จะอยู่ที่ 5,000 องค์นะครับ เป็นวิธีเดียวกับเหรียญรูปไข่ปี 35 เดี๋ยวเหรียญรูปไข่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมหากล่องเดิมนี่เหรียญรูปไข่ปี 35 ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเนื้อทองแดงก็จะเยอะหน่อยเนื้อทองแดงนี่พบเห็นเยอะที่สุดครับนี่เนื้อทองแดงจะเป็นอย่างนี้ พบเห็นเยอะที่สุดนะครับนี่คือเหรียญรูปไข่ปี 35 นะครับต่อโค้ดรอเรือชัดเจนเดี๋ยวข้อมูลรอบหน้าแล้วกันรอบนี้มาดูพระปิดตาก่อน พระปิดตาที่ผมได้เก็บสะสมเช่าบูชามาก็จะมี พบเห็นน้อยจะเป็นปิดทองอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับลงรักปิดทองไม่แน่ใจว่าที่วัดปิดทองหรือว่าคนที่บูชาแล้วปิดทองมานะครับนี่ครับ ก็เป็นหลังยันเถาะนะครับ ยันสายเหนียวเมืองของหลวงปู่แร่โดยเฉพาะเลยต้นตำรับหลวงปู่แร่เลยนะครับ หลวงปู่แร่นะครับหลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเดี๋ยวผมขอแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับหลวงปู่แร่เนี่ยหลักๆที่ คนพื้นที่หงแหนนี่ครับดูนี่เลยครับ ในปี นะครับนี่ครับหลวงปู่แร่เนี่ยนะครับ ลงอักขระยันตัวเดียวคือยันตัวเถาะนะครับ เคยฮือฮาเรื่องสยบปืนถึง3กระบอกเรื่องของตะกรุดโทนก็มีประสบการณ์มากมายในปี 2541 เนี่ยเป็นปีที่ดังและสุดยอดนะครับ องค์เดียวที่ได้ขึ้นแท่นเป็น1ใน4นะครับ พระ ภาวนานะครับ จารใน พิธีสำคัญประวัติศาสตร์ชาติไทยคือ สวดดวงเมืองครับ นั่ง1ใน4ทิศที่วัดพระแก้วนะครับ นี่ครับทำไมถึงคนพื้นที่พระดีแน่นอนนะครับ เล่นหาง่ายยังไม่มีปลอมหลายรุ่นไม่มีปลอมครับมีแต่แค่ เป็นย้อนยุคตัวเองนี่เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเดี๋ยวผมวัดขนาดให้สักหน่อย ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ปิดตาแล้วจำนวนการสร้างเท่าไหร่เมื่อกี้เราดูกันคือจำนวนการสร้างอยู่ที่ 5,000 องค์นะครับ ฐานก็ เดี๋ยวจะหลุดมือแตกแล้ว <laughs> ฐานก็มา 1.9 เซนนะครับ 1.9 เซนความยาวก็อยู่มา2เซนนะครับ 1.9 คูณ 2 นะครับ อุ้ยนั่นไง <laughs> นี่ครับ นี่มีองค์เดียวนะลงรักปิดทองมีองค์เดียวนะครับ นี่พระปิดตาหลวงปู่แร่เนื้อก็ชัดเจนนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนี่ดูครับ โอ้โหดูมีคราบอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเก็บผมเก็บไว้จนมีคราบเลยนะนี่ครับ นี่ครับพระผงปิดตาก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อคล้ายๆกันเลยนะครับนี่ โอ้โหองค์นี้ก็ลานหน่อยนะ นี่ครับผมก็เพิ่งมาดูกับเพื่อนๆพี่ๆแหละนี่ก็ลานเริ่มลานแล้วนะครับนี่ โอ้โห นะครับรุ่นนี้ก็เป็นพระปิดตาของหลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญนะครับและอีก2รุ่นที่มีเดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีรุ่นอีกรุ่นนึงก็เป็นองค์ใหญ่หน่อยนะครับเป็นองค์ใหญ่หน่อยอันนี้จะสร้างปี38ครับ ก็เป็นพระปิดตาสุริยคาตนะครับปี38นี่จะใหญ่หน่อยรุ่นนี้มีทั้งกิ่งและอุดกิ่งนะครับรุ่นนี้และรุ่นหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้ปีนะครับเพื่อนๆพี่ใครมีข้อมูลก็แจ้งผมหน่อยเป็นพิมพ์เล็กมากเลยเป็นพิมพ์เล็กมากเลยครับนี่เขียนว่าแร่ข้างหลังแค่นี้เองนะครับ นี่ครับใครมีข้อมูลองค์นี้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะครับใครมีข้อมูลหลวงปู่แร่ก็มาแบ่งปันผมได้นะครับผมพยายามลงข้อมูล ลงปิดตาหลวงปู่แร่อยู่นะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลหลากหลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นยอดนิยมเดี๋ยวหาข้อมูลให้เต็มที่และจะแนะนำอีกทีนะครับก็ฝากกดติดตาม YouTube M สายบุญด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ